เอานะ หนึ่ง สอง ไป
แต่รถผมมันกดชิปดิฟไม่ได้เนี่ย
มันมันจะกดได้แค่ช่วงแรกๆอ่ะ
กดไม่ติดเลย
อ้าวเหรอ
มันแบบว่าดิฟดิฟออฟอะไรก็ไม่
อ้าว เฮ้ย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 
แข่งต่อแข่งต่อไป เดี๋ยวคิดเล่นทางนี้กับผม
ชิบหายแล้ว พลาดแล้ว
คุณจะมาเล่นทางบ้านหมู่บ้านแล้วผมผมขี่บ่อย
พี่กระเด็นตกรถว่ะ
อีกแล้ว
โคตรพีคเลย
เอาไปไหนนะ
อ่ะขับเลยอีก
ผมออกเวรละเจอกันบ๊ายบาย
โอเคเจอกันเจอกัน
ครบสองชั่วโมงแล้ว
อืม